Every day ส้มตำ
<laughs> เอ็มทีส้มตำไปใส่มาใส่กับตำบักฮุงเอ้ยเงือดไหล
โอ้ look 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 look
ย่างไปทางใดมาทางใดก็ย่างแต่น้ำตำบักฮุงพี่น้องเอ้ย
โอ้ big big โอ้
คนก็กินข้าวเหนียวอยู่บ่
โอ้โห กินยำใดก็แซ่บ โอ้ why ส้มตำ so แซ่บ
แซ่บ because ผงชูรสไง
แซ่บ because of ปลาแดกโอ้ Look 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 look
มากินบ่อยมากนะแต่ไม่เคยลองลาบเห็ดเลยไม่ใช่ลาบเห็ดย่ำเห็ด
โอ้โห Oh my god.
แซ่บใช่ไหม
Look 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 look. Oh big look big.
ไม่แล้ว ลูกชายเพิ่นมักข้าวโพดหลายอันเห็นข้าวโพดนี่ห้องกินเลยต้องเสี่ยงกิน
Oh my god.
เปรี้ยวๆแซ่บมากเลย
ตีนไก่
<laughs>
<laughs>
ตีนไก่ ไหนมาตีนเดียว
โอ้
ต้มไก่เนื้อเปื่อยดีดี